ควันอะไรอ่ะ ไปอยู่ไหน ควันอะไรอ่ะ
คนอะไรอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยเราทำอะไรกันอ่ะ
เฮ้ยพวกเธอทำอะไรกันอ่ะ
เธอทำอะไรกันอ่ะ
สูบม้าเหรอ
เธอทำอะไรกัน
เธอทำอะไรกันเอามันนี่นะ
นี่เธอพวกเราทำแบบนี้ไม่ได้ป้ามันไม่ดีนะ
นี่เธอ เฮ้ยทำไม
ไป
อุ้ย
น่ากลัว เธอต้องควรไปพบหมอนะเธอรู้ไหม
ไม่ไปเว้ยแบบนี้ไม่ได้นะ
ไม่เอาไม่ไป
อนาคตเธอนะ
ไม่ไป
ไป
ไม่ไป
ไป เธอรู้ไหมเธอทำแบบนี้เพราะแม่เธอจะเสียใจนะ
เธอจำไว้
เสียใจไปสิ
อนาคตเธอเสียหมดเลยเธอรู้ไหม
เสียไปเลยนะ
เธอต้องไปตอนนี้ไปหาหมอซะ
ไม่ไปไม่ไป
บอกว่าไม่ไปไอ้สัตว์
เฮ้ยที่สองคนนั้นพูดก็ถูกนะ
เออ ก็ถูกว่ะเราไปหาหมอกันเถอะ
แล้วไฟไฟไหน
ไฟมันหลุดว่ะ
งั้นงั้นเราไปหาหมอดีไหม
ไป ไปกันเถอะ
ไปเถอะ
พวกเธอไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวเราพาพวกเธอไปหาหมอเอง ไป ไปกันเถอะ นี่ไง เธอพวกเธอไม่ต้องกลัวนะ หมอคนนี้ให้คำรักษาดีมาก คุณหมอคะสองคนนี้คือแบบมีปัญหาคือแบบความเครียดจากทางบ้านสะสมกันมาเยอะมากพวกเขาคือแบบพวกเขาไปสูบยาสูบอะไรพวกนี้เป็นสิ่งสารเสพติดที่มันไม่ดีมาก อยากให้คุณหมอให้คำแนะนำพวกเขาค่ะ
งั้นทั้งสองคนก็ควรเลิกได้แล้วนะ เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี และสามารถทำลายอนาคตของเราได้
เอ้าเหรอ
เข้าใจไหม และก็ มันออกกำลังกาย รักษาสุขภาพ
ข้อเสียยาเสพติด หนึ่ง ทำลายประสาทสมอง สอง เสียบุคลิกภาพ สาม อ่อนเพลีย สี่ ทำลายอวัยวะต่างต่าง ห้า การควบคุมกล้ามเนื้อและระบบประสาทบกพร่อง
ภัยต่อชุมชนและสังคม หนึ่ง ก่อให้เกิด ปัญหา สอง เป็นบ่อเกิดให้ชุมชนเสื่อมโทรม สาม ทำลายเยาวชน สี่ ทำให้การพัฒนาชุมชน และสังคมด้านต่างๆ ห้า
มาเล่นแบบมีสักบาท
สูญเสียรายได้ของชุมชนและสังคมหก
โอ้มี
ทรัพย์สินของคนในชุมชนและสังคมเสียหาย
มีเลย
เจ็ด ก่อให้เกิดปัญหาอุบัติเหตุเนื่องจากฤทธิ์ของยา
แต่ก็ให้บังคับมันมีที่มันละมันแบบนี้
แปด ทำให้เกิด
นี่แบบนี้
โรคเอดส์